ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่น โหมดเอ่ม sniper นะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนขอเพิ่มเสียง ทุกคนได้ยินไหม แป๊บนึงนะทุกคน โอเคได้ยินเสียงเกมด้วยใช่ไหม เฮ้ยแดงเกินไหม โอเคพอได้ยินแล้วใช่ไหมทุกคนวันนี้นะเราจะเล่นโหมดเนี้ยทุกคน เนี่ยนะโหมดซุ่มยิงนะทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าโหมดเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นนะ โอเคตอนนี้เราก็ test ไมค์เสร็จแล้วโอเคโอเคเริ่มเลยโอเค ก็โหมดนี้นะเป็นโหมดเจ็ดนาทีทีมเดียว เป็นโหมดซุ่มยิงนะทุกคนเป็น sniper ก็ก็ไปหาลองเล่นกันได้นะทุกคนก็สนุกนะ ผมก็เล่นอยู่นะให้เลือก เอ ดับเบิลยู นะทุกคนเนี่ย เอ ดับเบิลยู เพราะว่า เอ ดับเบิลยู มันยิงทีเดียวตายเพราะมันมีเลือดแค่ร้อยเดียวนะทุกคน แล้วคือโหมดนะคือยิงหัวยิงอะไรได้หมดเลยนะ
ไปตรงนั้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันใช้ไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคน skill ไม่ได้
ทำไมทางนี้มันไปไม่ได้วะ
โอ้เสียงดัง ต้องนะทุกคนแป๊บแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน ก็ สนุกอยู่นะทุกคนหมดนะ เอิมเอิมส่วนใหญ่เลือก เอ ดับเบิลยู หรือว่าปืนอะไรก็ได้นะแต่ว่าที่ดีเลยขอให้เลือก เอ ดับเบิลยู นะ เพราะ เอ ดับเบิลยู มันยิงทีละร้อยห้าสิบ ซึ่งทีละร้อยห้าสิบคือมัน เลือดร้อยเดียวทุกคนก็คือมัน ได้เยอะเนาะ โหมดนี้เป็นโหมดเล่นเรื่อยๆนะทุกคนก็ มีเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ได้ยินถ้าเสียงอะไรมันดังเกินก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่ค่อยดังอ่ะผมก็ไม่ ค่อยเก่งอ่ะทุกคนนะ เนี่ยเอิ่ม ด่านมันจะเปิดทุกๆสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีตอนที่มันเหลือเวลาสิบเจ็ดนาทีนะทุกคน เอาทุกคนมันยิงมาจากไหน ก็เออไปหาเล่นกันได้นะทุกคนคือมันก็สนุกอยู่ เป็นโหมดที่ผมชอบ ในโหมดหนึ่งเลย โหมดนี้นะคือ มันจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงแปดสิบนะทุกคน เนี่ยก็โหมดเล่นง่ายๆนะคุณทุกคนคือเล่นให้ไปถึงแบบสี่ ให้ไปถึงแปดสิบนะทุกคนทีมไหนถึงแปดสิบก่อนก็ชนะนะทุกคน เป็นโหมดที่สนุกอยู่นะทุกคน คือเล่นได้เรื่อยๆเล่นเพลินๆนะทุกคน คือใครอยากเล่นก็เล่นได้นะทุกคนคือ แต่ทุกคนเอาเอาตัวละครอะไรมาได้นะครับ ตัวละครกากๆใส่ชุดเท่ๆก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันไม่ไม่ใช้ skill ตัวละครนะทุกคน ก็เป็นโหมดที่สนุกนะทุกคนคือเล่นได้เรื่อยๆแบบไม่เบื่อทุกคน แต่ว่าก็เบื่อได้นะถ้าเล่นเยอะเกินเพราะมันไม่ได้ไม่ มันไม่ค่อยได้ของนะทุกคนบอกอะ ผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยได้ของ
พบศัตรูแล้ว
ก็ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคน แต่ว่าที่ผมบอกนะครับคือต้องเลือก เอ ดับเบิลยู นะกระบอกนี้เลย ไม่ต้องเอา skin มาก็ได้หรือเอามาก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ทุกคนเลย แต่เหมือน skill ก็ skin ก็ไม่น่าช่วยนะทุกคน แต่ทุกคนช่วยกด ติดตามนะคะช่วยติดตามผมหน่อยนะ ผมจะได้มีกำลังใจลงคลิปนะทุกคน คือแต่โหมดนี้อาจจะเจอแบบ โปรเยอะไม่ก็คนที่เล่นเก่งเยอะนะทุกคน อย่างที่ผมอะ อันนี้ผมไม่ได้อวดนะทุกคน แต่ว่าผมเก่งจริงๆนะทุกคนดูนะ เนี่ยโอ้ยยิงไม่โดน ผมเก่งนะทุกคนเนี่ย เนี่ยไอ้โปร ทุกคนเนี่ยไอเนี้ยมันโปรนะทุกคน เนี่ยโปรเนี่ยยิงทะ โปเนี่ยทุกคนเนี่ยโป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  แจ้งจีมให้ด้วยนะทุกคนโปเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
มาดิมา เนี่ยโปเนี่ยทุกคนมันยิงทะลุอ่ะ ใครเจอมันก็ฝากด้วยนะ คลิปนี้มันก็แบบ โปเนี่ยทุกคนอ่ะก็โปอ่ะ แบบโปอ่ะทุกคนอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะเล่นเจอโปอ่ะ
That's right. You think you can take me? You can't.
เอ่อถ้าได้ยินเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะ อันนี้ผมแบบ ไม่ได้อัดใส่ไมค์ผมอัดใส่จอทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน คนที่เอ่อไอ้นี่นะครับ คนที่ เป็นผู้ติดตามใหม่หรือเก่าแล้วก็ถ้าผู้ติดตามเก่าแล้วก็กด ไลค์กด หัวใจกด เติมกดกระดิ่งให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปส่วนผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะทุกคนผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ